About rap.
Me and my money don't rap.
My money don't jiggle jiggle, big folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. Let me take you wanna dribble dribble. You know, I got it in my beer, you really have to see it. Six feet two for the count round, no sweat.
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตโดยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยีสู่วิถีแห่งนวัตกรรม
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
ทุกวันนี้โลกของเราประสบปัญหาจากสถานการณ์ต่างๆ มากมาย เช่นโควิด สิบเก้า ยิ่งคงขยายกว้างในหลายๆ ประเทศ รวมทั้งประเทศไทยเราอีกด้วย
ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เจ้าแฝงตัวอยู่ในละอองฝอยจากการไอจามและสารคัดหลั่งจากน้ำมูกน้ำลายและอุจจาระ
ดังนั้นเราต้องช่วยกันป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ล้างมือ
กินร้อน
ช้อนส่วนตัวสวมหน้ากากห่างหนึ่งเมตรด้วยความปรารถนาดีจาก
สวมหน้ากากห่างหนึ่งเมตรด้วยความปรารถนาดีจาก
ที
เอ
W
สโรงเรียนไตรภพวิทยา
โรงเรียนไตรภพวิทยา
วันนี้เรามาพบกันที่โรงเรียนไตรภพวิทยาจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปณิตารอดเข็มสตางค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชายวุฒิกรคงถาวุดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรานันเจริญลาภคุณอันค่ะ ท่านผู้ชมจะได้รับความรู้อีกมากมาย และยังสามารถขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราได้ด้วยนะคะ ว่าแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา น้องสตางค์กับวูดดี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะ
สตางค์เหรอคะพ่อใจร้ายมากเลยค่ะขนาดปิดเทอมพ่อให้อ่านหนังสืออยู่ที่บ้านเลยค่ะ
สู้พี่อันอันไม่ได้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้ไปกระบี่ด้วย
ว้าวว้าวแต่วุฒิได้ไปดูกายกรรมจีนมาเลยนะคะ มีอยู่กายกรรมเลยนะคะ เขานำเชือกและจักรยานมาปั่นบนเชือกค่ะ แต่วุฒิสงสัยค่ะเขาทำได้ยังไงกันคะ
อืมแล้ววุฒเนี่ยได้สังเกตไหมล่ะคะ ว่าที่เขาปั่นจักรยานอยู่บนเซมิเขากางแขนออกแบบนี้ แล้วก็ทำท่าแบบนี้
ใช่แล้วค่ะเขากางแขนแบบนี้ทำตัวแบบนี้แล้วเขาทำไปเพื่ออะไรคะ
มันก็เป็นเรื่องของเรื่องของ
เรื่องของ
อันอันขออุ๊บเอาไว้ก่อนละกันนะคะ เพราะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของอันเองค่ะ
แล้วกิจกรรมของอันมีชื่อว่าเหรอคะ
กิจกรรมของอันมีชื่อว่ามีชื่อว่า
มีชื่อว่า
ล้มหรือไม่ล้ม ล้มหรือไม่ล้ม
ล้มหรือไม่ล้มยังไงกันคะอันอันนานๆจะยินก็ตายค่ะเดียวเดี๋ยวดูว่าล้มหรือไม่ล้มเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะวุฒเอางี้ดีกว่าค่ะงั้นเรามาดูอุปกรณ์ทางด้านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
แล้วอุปกรณ์ของอันมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีแท่นสกรูค่ะ
แท่นสกรูเหรอคะอัน
ใช่ค่ะ เห็นกันไหมคะ
เห็นกันไหมคะ
นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาอย่างที่สองกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแท่นสกรูค่ะ
แท่นแท่นสกรูเหรอคะอัน
ใช่แล้วค่ะ สกรูที่คู่กับน็อต
อ๋อ คู่กับฉันที่คู่กับเธอใช่ไหมคะอัน
อันอันไม่ได้อ่อยเลยนะคะเนี่ย
ไม่เกี่ยวค่ะงั้นเราเริ่มกันดีกว่าค่ะ
เออเอางี้นะคะ น้องสตางค์ดีคิดออกไหมคะ ว่าทำยังไงให้สกรูทั้ง สิบสอง ตัว เอาขึ้นมาวางไว้บนแท่นสกรูโดยที่ไม่ให้ล้มและหล่นลงมา
เดี๋ยววุฒิขอลองก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
วุฒิไม่รู้เหมือนกัน นะคะว่าวุฒิทำได้หรือเปล่าทั้งสองตัวนะคะอัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้หรือเปล่าคะ
ไหนคะไหนคะอันอันอยากเห็นแบบนี้ไม่ใช่ค่ะวูด
ถ้าน้องสตางค์ขอลองบ้างนะคะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า
ไหนคะไหนคะไหนคะ
ได้ไหมนะ
ก็ไม่ใช่ค่ะน้องสตางค์งั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะ
รอสักครู่หนึ่งนะคะ
รอสักครู่หนึ่งนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
งั้นเดี๋ยวคนสวยเนี่ยจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ขอเวลา ยี่สิบ วินะคะ ยี่สิบ วินะคะ
พี่วุฒิพี่อ่านขี้โม้แน่ๆเลยนะ
ไม่เกี่ยวค่ะพี่ว่าทำไม่ได้แน่นอนดังก็ไม่มีคงทำนังค่ะน้องสตางค์เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะคุณผู้ชมรอดูอยู่นะคะ
เร็วๆสิคะเร็วๆค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วน้องสตางค์ล่ะคะคิดพี่อ่านทำได้หรือเปล่า
นั่นสินั่นสิวันวันนั่งเย็บปักถักร้อยแต่งหน้าอย่างเดียวจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะแล้วไงต่อค่ะ
จากนั้นนะคะอันจะให้วูดดี้กับน้องสตางค์ช่วยกันนับนะคะ อันอันจะเอาสกรูทั้ง สิบสอง ตัวเอาขึ้นมาวางไว้บนแท่นสกรูโดยที่มีลบและหล่นลงมา
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะคะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งจับตาดูดีๆนะคะจับตาดีนะคะ
จับตาดีๆนะคะ
เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
ยกแล้วนะคะยกเลยค่ะ
ยกเลยค่ะ
นี่นะคะ
นี่เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ย
ตกใจหมดเลยค่ะน้องสตางค์ก็จะเอาสกรูมาวางไว้บนแท่นนี้ไงเหรอคะ
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันอีกสักครั้งนะคะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งจับตาดูดีๆนะคะจับตาดีนะคะ
จับตาดีๆนะคะ
เริ่มเลยนะคะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
อันจะวางแล้วนะคะ
วางเลยค่ะ
วางแล้วนะ นี่เลยค่ะ
โอ้โหทำได้คะเนี่ยสกรูน้อยสองตัววางไว้สกรูได้ไงกันคะ
สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่า
มันก็เป็นเรื่องของจุดศูนย์ถ่วง
จุดศูนย์ถ่วง
จุดศูนย์ถ่วงได้จุดศูนย์ถ่วงคืออะไรล่ะคะ
ถ้าน้องสตางค์ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่อันอันจะอธิบายให้ฟังนะคะ จุดศูนย์ถ่วงหรือจุด ซี จี Center of Gravity ก็เปรียบเสมือนจุดที่รับน้ำหนักของวัตถุทั้งก้อน หากเราสังเกตวัตถุต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นของแข็งและมีรูปทรง การวางวัตถุบนพื้นระนาบจะมีลักษณะสมดุลได้ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและแนวของจุดศูนย์ถ่วงนั่นเองค่ะ
น้องสตางค์ยังไม่เข้าใจค่ะ
ยังไม่เข้าใจค่ะน้องสตางค์ไม่เป็นไรค่ะพี่วุฒิหนึ่งการทดลองให้น้องสตางค์เนี่ยเข้าใจถึงจุดศูนย์ถ่วงแน่นอนค่ะ
แล้วการทดลองของพี่วุฒิมีชื่อว่าอะไรล่ะคะ
การทดลองของวุฒิมีชื่อว่า
มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
กิ้งขึ้นกิ้งลงค่ะ
กลิ้งขึ้นกลิ้งลง
ขึ้นกิ้งลง
อย่างวุฒเนี่ยจะกลิ้งขึ้นดอยพิชันแล้วจะกลิ้งลงดอยพิชันคงไม่เป็นปัญหาเราใช่ไหมคะ
มีดูตัวเองนะคะด้านเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะมีอะไรกันคะ
อันอันทราบไหมคะว่าอุปกรณ์ของวุฒิหมดกี่อย่าง
แล้วมีทั้งหมดกี่อย่างคะ
สี่อย่างนะคะอย่างแรกนะคะก็คือท่อ พี วี ซี ค่ะ
โอเคค่ะ
อย่างที่สองนะคะก็คือล้อจักรยานค่ะ
โอ้โหสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย
อย่างที่สามนะคะก็คือล้อเหล็กพิเศษค่ะ
โอเคค่ะ
และอย่างที่ สี่นะคะก็คือรางไม้นั่นเองค่ะ
โอ้โหแล้วจะเอาทั้งสามอย่างมาทำอะไรล่ะคะเนี่ย
ทั้งสามอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี รถจักรยานรถเหล็กพิเศษบนรางไม้อันกับน้องสตางค์และคุณผู้ชมด้วยนะคะที่มันจะกลิ้งขึ้นหรือกลิ้งลงค่ะ
แล้วจะเริ่มจากอันไหนก่อนล่ะคะ
ขอเริ่มจากน้องสตางค์ก่อนเลยนะคะท่อ พี วี ซี นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอันกับน้องสตางค์ยังไม่ได้ตอบคำถามนะคะว่ามันจะกลิ้งขึ้นหรือกลิ้งลง
งั้นอันอันขอถามว่ามันต้องกลิ้งลงค่ะ
ตามขอท้ายต้องกลิ้งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะเรามานับพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่งจับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดีนะคะ
เริ่มเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะอันบอกแล้วมันกลิ้งลงยังไงล่ะคะตามกฎของเซอร์ไอแซคนิวตันที่ได้กล่าวไว้ว่าวัตถุจากที่สูงจะตกลงมาสู่ที่ต่ำเสมอด้วยแรงดึงดูดของโลกยังไงล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะอุปกรณ์ที่สองเลยนะคะก็คือล้อจักรยานค่ะรอบนี้อันกับน้องสตางค์นะคะที่มันจะกลิ้งขึ้นหรือกลิ้งลง
งั้นอันอันขอถ่ายแบบเดิมค่ะว่ามันต้องกลิ้งลง
น้องสตางค์ขอท้ายต้องกลิ้งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่งจับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดีนะคะ
เริ่มเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มเลยนะคะทุกท่านเห็นกันไหมคะ
เห็นกันไหมคะ
ทางด้านนี้เลยนะคะ
ทางด้านนี้เลยนะคะ
ทางด้านนี้เลยค่ะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะวุฒิเห็นไหมคะอันบอกแล้วมันกลิ้งลงยังไงล่ะคะ
ใช่ถูกเหมือนกันนะคะเนี่ย
อุปกรณ์อย่างต่อไปคืออะไรคะเนี่ย
ล้อเหล็กพิเศษนั่นเองค่ะรอบนี้อันกับน้องสตางค์นะคะที่มันจะกลิ้งขึ้นหรือกลิ้งลง
อันอันก็ยังขอยืนยันนั่งยันและนอนยันว่ายังไงยังไงมันก็ต้องกลิ้งลงค่ะ
น้องสตางค์ขอท้ายต้องกลิ้งขึ้นค่ะ
แต่แต่แต่ถ้าเราทำการทดลองกันแค่สามคนมันคงจะไม่น่าตื่นเต้นงั้นนั่นอันขอเชิญท่านผู้กล้าขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านค่ะเห็นไหมคะเชิญเลยค่ะ
เชิญทางด้านหน้าเลยนะคะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
คุณเหมือนค่ะ
ชื่อน่ารักจังเลยค่ะ
มาจากเรียนอะไรคะ
Tripopwittaya ค่ะ
Tripopwittaya นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้อาสาสมัครของเราตามพี่วูดดี้ไปทางด้านนู้นเลยนะคะ
ทางด้านนี้เลยนะคะ
ทางด้านนี้เลยนะคะนี่นะคะล้อเหล็กพิเศษของเราเดี๋ยวนั้นจะให้ท่านผู้กล้าถือไว้พ่อนั้นให้สัญญาณให้ท่านผู้กล้าวางบนรางไม้ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยนะคะ
เรามานับพร้อมกันเลยนะคะสามสองหนึ่งวางเลยค่ะ
วางเลยค่ะ
ค่อยๆวางนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้กล้าขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้กล้าของเราด้วยค่ะงั้นก่อนอื่นขอเชิญท่านผู้กล้าขึ้นมาด้านหน้าเลยนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานี่นะคะหน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอล์ไว้ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะขอบคุณค่ะเชิญทางด้านนี้ได้เลย
เชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่วุฒิสาธิตให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะจะกลิ้งขึ้นหรือกล ลงกันแน่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่งจับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดีนะคะ
เลยนะคะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะว่าแต่วูดดี้กับน้องสตังอยู่ทางด้านไหนคะ
อยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ทางด้านไหนนะคะ
ทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อทางด้านนี้ก็นั่นอันขอขึ้นไปดูหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะอันอันขอไปดูหน่อยนะคะโอ้โหมันกิ้งขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
ล้อเหล็กมีจุดศูนย์ถ่วงอยู่ตรงกลางในขณะที่วุฒเอาล้อเหล็กบนรางไม้แล้วจะมีความสูงแหละค่ะอัน
ยี่สิบนิ้ว
ใช่ค่ะแล้วขอบรางไม้แล้วค่ะ
เชงพี่กัน
ไม่ใช่ค่ะ
สิบห้านิ้วค่ะ
ใช่ค่ะดังนั้นล้อเหล็กมีความสูงมากกว่าขอบรางไม้จึงทำให้ล้อเหล็กกลิ้งจากขวาไปซ้ายแต่ที่เพื่อนๆเห็นนะคะมันเหมือนว่ากลิ้งจากที่ต่ำไปที่สูงไงล่ะคะ
อ๋อแล้วเราจะเอาเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไงล่ะคะ
แต่นี่นะคะน้องสตางค์นี่เลยค่ะ
บ้านหลังที่สองของเราเอง
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปแค่กระบี่นะคะเราไปนี่มาด้วยหอเอ็นเมืองพิซซ่า
จริงเหรอคะอัน
ส่วนอันอันนะปั่นจักรยานไปนะคะ
โอ้โหขี่มอ
ขับรถไปก็ได้ๆก็ไม่อยากจะโม้นะนั่งเครื่องบินแอร์ฟ้าไปเลยนะคะ
ขี่มอสุดๆโอ้โหไฮโซ
แล้วยังไงล่ะคะน้องสตัง
ก็แหม่แหม่แหม่บ้านหลังที่สองพี่นันนะสิเป็นตึกลึกลับพิสดารหอเอนพิซซ่าทำไมมันเอนแล้วถึงไม่ล้มล่ะคะอีกอย่างตอนที่น้องสตางค์ไปเขาจำกัดจำนวนพื้นที่ที่ยี่สิบคนเองค่ะ
ไม่ใช่นะคะน้องสตังตอนที่เทียนอันขึ้นไปเขาจำกัดจำนวนคนแค่สิบห้าคนเท่านั้น
ดูน้ำหนักตัวเองก่อนนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าหอเอนทรายอยู่ดินปนทรายจึงทำให้หอเอนเนี่ยทรุดตัวลงมาแต่ถ้าเรามาสังเกตดีๆค่ะว่าหอเอนมาอยู่นอกฐานเลยจึงทำให้หอเอนเนี่ยไม่ล้มลงมาอย่างนี้นะคะ
และเรื่องที่เขาจำกัดจำนวนคนแค่ยี่สิบคนก็เพราะว่าถ้าหอเอนมีน้ำหนักมากเกินไปอาจจะทำให้หอเอนเนี่ยอยู่นอกฐานและจะทำให้หอเอนเนี่ยล้มหรือหล่นลงมาได้ยิ่งไงล่ะค่ะ
อ๋อขอบคุณพี่วุฒิและพี่อันมากๆเลยนะคะที่ทำให้ตั้งรู้ถึงเรื่องจุดศูนย์ถ่วงมากขึ้นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่พี่วุฒิมีคำถามค่ะในขณะที่วุฒิปั่นจักรยานมาที่บ้านพุทธก็ปั่นจักรยานมาที่โรงเรียนไตรภพไม่วุฒิปั่นจักรยานค่ะน้องสตาง
เกี่ยวกับการทดลองของน้องสตางค์พอดีเลยค่ะ
แล้วการทดลองของน้องสตางค์มีชื่อว่าเหรอคะ
การทดลองของน้องสตางค์มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
หมุนเร็วหมุนช้า
เฮ้ยหมุนช้าหมุนเร็ว
อ้าวแล้วรู้กันได้ไงคะเนี่ย
แล้วอุปกรณ์ของน้องสตางค์อยู่ทางด้านไหนคะ
ทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
ทางด้านนี้ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
อ๋อ ยกออกมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญน้องสตังค์ไปของมาเลยนะคะ
ชานะคะชานะคะเนี่ย
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะที่เห็นนะคะก็จะมีรถจักรยานเชือกแล้วก็มีคานค่ะเดี๋ยวน้องสตางค์นะคะจะให้พี่วุฒิกับพี่อันลองหมุนล้อดูว่าหมุนล้อยังไงไม่เอียงตั้งตรงแบบนี้ลองทำดูนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะคะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไหนคะ
ผิดค่ะ
หัวเราะอะไรกันคะอัน
เดี๋ยวอันจะสาธิตให้ดูนะคะแบบนี้ รือเปล่าคะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
โอ้มกสุดๆเลยค่ะ
โอมกแปลว่าอะไรคะเนี่ย
โอ้ my god ไงนะคะ
โอ้ my god
ที่มันตั้งแบบนี้ก็เพราะว่าเหรอคะ
ที่มันตั้งแบบนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
ขณะที่พี่นัทนะคะจับคานทั้งสองข้างของรถจักรยานเอาไว้ แล้วหมุนรถจักรยานด้วยความเร็วที่มากๆก็ทำให้รถจักรยานสามารถทรงตัวได้แบบนี้ไงล่ะคะพวกเราเรียกหลักการนี้ว่าโมเมนตัมเชิงมุมค่ะ
อ๋อโมเมนตัมเชิงมุมพี่วุฒิเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเกี่ยวกับจักรยานพูดล่ะคะ
มันเกี่ยวยังไงกันคะ
ก็แหมแหมแหมพูดน่ะปั่นจักรยานด้วยความเร็วที่มากๆก็ทำให้จักรยานพูดน่ะสามารถทรงตัวได้แบบนี้ไงล่ะคะ
แล้วไงต่อคะ
ในทางกลับกันพูดนะคะปั่นจักรยานด้วยความเร็วที่ไม่พอก็ทำให้จักรยานพูดน่ะไม่สามารถทรงตัวได้แบบนี้ไงล่ะคะ
งั้นวันหลังพี่จะปั่นจักรยานด้วยความเร็วพอดีพี่จะสามารถปั่นจักรยานใช่ไหมคะน้องสตาง
ถูกต้องค่ะเห็นไหมล่ะคะวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ไม่ว่าจะเป็น
ของเล่นหรือของใช้ก็สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์
ดีมากเลยค่ะพี่อันเห็นไหมล่ะคะวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องชิวๆอยู่รอบตัวเรา
ท่านผู้ชมคะ การทดลองที่พวกเราทั้ง สาม คนได้มาทดลองในวันนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ทำให้เรานั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกใช้กันในทุกวันนี้ ยิ่งไงล่ะคะ
การเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยนี้ทางไอทีเศรษฐกิจและการศึกษา
ร่วมนำนวัตกรรมมาพึ่งพาพัฒนาตัวยารักษาคน
เพื่อสร้างนวัตกรรมอย่างบรรเจิด ลองเสียเถิดนวัตกรรมคือเลื่อมใส
คิดวิเคราะห์ผลกระทบทุกสิ่งอัน เพื่อโลกยังหมุนอยู่รอบตัวเรา พวกเราโรงเรียน Tripopwittaya ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ